สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ อยู่กับผมนะครับวิโรจน์ชัยหารแล้วก็เว็บไซต์ showroom onair นะครับ วันนี้เราอยู่กับ Nissan JUKE ใหม่ว่า JUKE 2015 ซึ่งเป็นรถ Minor Change นะครับ JUKE เนี่ยเขาบอกว่าเป็น Unique Sport Crossover ซึ่งก็คือรถ Crossover ที่มีความ เป็นเฉพาะตัวนะครับ จะดูจากดีไซน์รูปร่างหน้าตา และคุณคงเห็นหน้าตาเขาแล้วนะครับ แล้วก็ล่าสุดนั้นนิสสันก็ทำการ Minor Change นะครับ ถามว่า Minor Change มีการเปลี่ยนแปลงอะไรบ้าง สิ่งที่เห็นเลยกระจังหน้าครับ ถูกดีไซน์ให้มันดูดุดันขึ้นนะครับ แล้วก็เป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับ กระจังหน้าก็จะดูดุดันขึ้น แล้วสิ่งที่ตามมาอีกนอกจากกระจังหน้าก็คือในเรื่องของไฟหน้าครับ ไฟหน้ากับไฟท้ายนั้นถูกเสริมด้วย LED นะครับ โดยไฟหน้านั้นเป็น boomerang shape นะครับ ก็จะเห็นเป็นสไตล์คล้ายๆบูมแมลงเนี่ยนะครับ แล้วก็โคมไฟหน้านั้นก็ถูก ออกแบบมาเป็นโปรเจคเตอร์ด้วย ตามผมมาครับ ด้านข้างหรือว่าอะไรมีการเปลี่ยนแปลงอีก ไฟเลี้ยวครับที่กระจกมองข้างนะครับ ก็เพิ่มขึ้นมา แล้วมาดูที่ท้ายครับ ท้ายนี่ถือว่าเป็นจุดสำคัญนะครับ ก็คือไฟท้ายเขามี LED ขึ้นมา แล้วก็ดีไซน์นั้นเขาได้อิทธิพลมาจากตัวรถสปอร์ตของเขาก็คือ Nissan Z370 นะครับ นี่ก็คืออิทธิพลของตัว Z370 ก็จะมีดีไซน์ในลักษณะนี้ทำให้ดูสปอร์ตโฉบเฉี่ยวนะครับ ถามว่ามีอะไรอีกนอกจากการ Minor Change ที่ผมบอกก็มีทั้ง กันชนด้านท้ายกันชนหน้านะครับ ที่มีการเปลี่ยนแปลงแล้วก็สิ่งที่ยังเป็นเอกลักษณ์ของ JUKE อยู่ นั่นก็คือในเรื่องของ ตัวมือจับนะครับคุณผู้ชมครับจะซ่อนความเป็นสปอร์ตอยู่มือจับที่ประตูหลังเนี่ยจะถูกซ่อนไว้ อันนี้ก็คือ สิ่งหนึ่งที่โดดเด่นทำให้ JUKE ดูเหมือนว่าเป็นรถสปอร์ตคูเป้นะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมีโอกาสทดลองขับแล้วก็ขับไประยองกันนะครับ แล้วเดี๋ยวจะมาคุยให้ฟังถึงสมรรถนะในเรื่องของการขับขี่ในเรื่องของระบบเกียร์ในเรื่องของระบบ Entertainment ภายในเขามีระบบการสื่อสารใหม่ๆเข้ามาด้วย ส่วนจะเป็นแบบไหนอย่างไรนั้น เดี๋ยวตามผมมาครับ นี้ก็ขับจาก กรุงเทพมาระยองแล้วขับวนไปวนมาแถวๆระยองเนี่ยนะครับก็ขับสถิติรวมแล้วก็ประมาณสัก240 กิโลเมตรนะครับ240 กิโลเมตร แน่นอนผมเชื่อว่าทุกคนหรือว่าหลายคนก็จะถามในเรื่องของอัตราสิ้นเปลืองเป็นยังไงบ้าง เท่าที่ดูเนี่ยเจ้า Nissan JUKE ตัวเนี้ยนะครับเป็นเครื่องยนต์ 1.6 ลิตร ซึ่งก็เป็นเครื่องตัวเดียวกันที่อยู่ในซินฟี่ซึ่งซินฟี่ผมเคยขับก่อนหน้านี้ต้องถือว่าค่อนข้างจะประหยัดน้ำมันเลย เพราะว่าเครื่องตัวนี้เนี่ย ก็ต้องบอกว่า ให้กำลังสูงสุดที่ 116 แรงม้า แรงบิดอยู่ที่ 154 นิวตันเมตรนะครับ แล้วก็เขาใช้ระบบหัวฉีดคู่นะครับ ซึ่งก็จะสลับกันฉีดน้ำมัน ซึ่งตรงนี้เองเนี่ยก็จะช่วยให้ ประหยัดเยอะมาก แต่ว่าตัวเนี้ยเขาถูกเซตมากับเกียร์ Xtronic CVT นะครับ ซึ่งตัวเนี้ยก็ต้องบอกว่าเขาเน้นมาให้ขับสนุกกว่าซินฟี่นะครับ อัตราสิ้นเปลืองก็อาจจะสูงกว่า โดยผมขับเมื่อวานเนี่ยทั้งในเมืองนอกเมือง 200 ประมาณ 240 กิโลนะ จากกรุงเทพกว่าในเมืองมาถึงแถวแถว ระยองนะครับ แล้ววิ่งไปเรื่อยๆ รอบๆระยองเข้าตัวเมืองเข้านู่นเข้านี่ อัตราสิ้นเปลืองของเขาแจ้งไว้ที่ 8.4 ลิตร 8.4 ลิตรนะครับ 8.4 ลิตร 8.4 ลิตร ต่อ 100 กิโลเมตร ผมลองคำนวณคร่าวๆแล้ว มันก็อยู่ประมาณ 11.7 11.6 ประมาณเนี้ย กิโลเมตรต่อลิตร ก็เฉลี่ยแล้วก็คือประมาณ 11-12 กิโลเมตรต่อลิตร ถามว่าอัตราสิ้นเปลืองเป็นยังไง ผมว่าถือว่าค่อนข้างประหยัดนะ เพราะว่ามันมีการขับเร็วแล้วก็ลองโหมดต่างๆ ทั้ง พูดถึงโหมดต่างๆ เนี่ยนะครับ ผมก็อธิบายนิดนึงแล้วกัน เจ้าตัวตรงเนี้ย คอนโซลตรงเนี้ยนะครับ ตรงจอเล็กเนี่ยนะฮะ มันจะมีทั้ง climate อันนี้ก็คือในเรื่องของสภาพอากาศควบคุมอุณหภูมิพูดง่ายๆนะครับ ก็ปรับได้ง่ายๆ เป็นดิจิตอล ส่วน D mode เนี่ย อันนี้น่าสนใจ D mode เนี่ยเขาจะมีโหมดให้ขับคือ normal sport นะครับ นี่ อันนี้ sport แล้วก็ eco นะครับ คือ normal เนี่ยเขาก็จะคำนวณแล้วก็ดูพฤติการการขับขี่ แล้วก็ปรับรอบเครื่องยนต์ให้เหมาะสมกับการขับขี่นะครับ แต่ว่าถ้าคุณผู้ชมนะครับ ต้องการความสนุกต้องการความ เรียกว่า ให้รถมันขับขี่สนุกขึ้นเร้าใจขึ้น ก็มาที่ Sport Mode ถามว่า Sport Mode นี่จะช่วยอะไร ก็จะเพิ่มรอบเครื่องยนต์นะครับ การฉีด การจ่ายน้ำมันก็จะเพิ่มขึ้นแน่นอนละความสนุกมาอัตราสิ้นเปลืองก็จะเพิ่มขึ้นเล็กน้อยนะครับ แล้วก็ถ้าคุณผู้ชมบอกว่าเอ๊ะถ้าอยากจะขับในเมืองประหยัดประหยัด นะครับเขาก็มีครับเพราะว่าพฤติกรรมคนขับเนี่ยบางครั้ง เราพฤติกรรมการขับขี่ต่างกัน เราดูเขาขับประหยัดกันแข่งขันขับประหยัดกันโอ้รายการนู้นรายการนี้เราจะทำไง เดี๋ยวนี้เขามีนี่ครับเขาก็มี Eco Mode มาคุณผู้ชมกดไปที่ Eco Mode ถามว่า Eco Mode นี่มันช่วยอะไรบ้าง ก็ควบคุมเรื่องการจ่ายน้ำมันนะครับ ถ้าอย่างผมสัมผัสตอนเนี้ยจะรู้เลยว่ารู้สึกรถมันอืดขึ้น ถ้าเทียบกับตัว Sport Mode นะครับ เมื่อสักครู่นะครับ รถมันก็จะรู้สึกว่าอืดขึ้นเล็กน้อยนะครับ นอกจากเขาควบคุมเรื่องการจ่ายน้ำมันแล้ว อุณหภูมิในห้องโดยสารนะครับเขาก็จะควบคุมให้มันเหมาะสมด้วย เพราะบางครั้งเราเปิดแอร์เย็นเกินไปถามว่ามันมีส่วน มันก็มีส่วนกับอัตราสิ้นเปลืองนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยตัว Eco Mode เองเขาก็จะควบคุมทั้งในเรื่องของการจ่ายน้ำมัน แล้วก็ในเรื่องของอุณหภูมิในห้องโดยสาร อันนี้ก็คร่าวๆ หลายคนอาจจะเห็นตรงนี้มันดู มีสีสันเยอะนะครับ ก็จะบอกให้ฟังว่าตรงนี้ช่วยอะไรได้บ้าง อ้าวขึ้นมาดูตรงหน้าจอตรงนี้ระบบ Entertainment เขาหรือว่าบางคนจะเรียก Infotainment แล้วแต่ละใครจะเรียกอะไรนะครับ ตรงนี้เนี่ยเขามี ทั้งอะไรล่ะ ช่องต่อจะต่อ iPod จะต่อในเรื่องลิงก์ของบลูทูธนะครับ ก็มีให้ USB นะครับ ก็มีให้นะครับ Tuner แล้วก็ที่มีระบบ ที่เพิ่มขึ้นมาเนี่ยก็นี่ครับ ตัว EZ Connect เนี่ยเขาจะ search หา ในส่วนของรถยนต์ที่ ผมจะบอกว่าอะไร เป็นสังคมของ JUKE นะครับ เขาจะสามารถสื่อสารกันได้ ระหว่างคนที่ใช้ รถ Nissan JUKE ด้วยกันนะครับ ตัว EZ Connect เนี่ยเขาจะสามารถติดต่อส่งภาพถ่ายอะไรแล้วแต่ละแชร์ข้อมูลอะไรบางอย่างได้นะครับ แล้วก็ มีอีกหลาย ๆ ระบบที่อยู่ในตรงนี้ ผมว่าก็ต้องลองศึกษากันดูนะครับ ใช้กันดู แต่สิ่งหนึ่งที่ไม่มีก็คือ CD ซึ่งตรงนี้เนี่ย บางคนก็บอกว่าไม่จำเป็นแล้วนะ แต่อย่างผมอาจจะเป็นคน เขาเรียกอะไร ลูกผสมคือจะรุ่นใหม่ก็ไม่100%จะรุ่นเก่าก็ไม่ใช่ เพราะฉะนั้นผมว่าในส่วนของ CD สำหรับผมเนี่ยยังจำเป็นอยู่ยังอยากได้อยู่ แต่ว่าเขาไม่มีมาให้นะครับ อ้าวกลับมาตรงที่ การขับขี่กันต่อนะครับ เท่าที่ขับขี่เนี่ย ผมขับมาประมาณ200กว่าโลเนี่ย ถามว่า จุดเด่นๆเลยที่ผมชอบนะโดยรวมๆผมว่าดีไซน์นะ ดีไซน์ทั้งภายในและภายนอกห้องโดยสารเนี่ยภายนอกห้องโดยสารเนี่ยผมว่าถ้าคนไม่ชอบก็อาจจะ ไม่คือไม่รักก็อาจจะชังไปเลยผมใช้คำนี้ดีกว่านะเพราะว่าหน้าตามันอาจจะ ดูแปลกๆแต่ว่าถ้าคนชอบเนี่ยมันมีความเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวสูงนะครับ คราวนี้มาดูภายในห้องโดยสารเนี่ยผมว่าวัสดุอะไรที่ใช้เนี่ยดูดีนะดูดีแล้วก็ดู มีดีไซน์นะครับดูมันมีความเป็นเอกลักษณ์มากนะครับ พวงมาลัยเป็นพวงมาลัย multifunction นะครับแต่ multifunction เนี่ยเขาจะควบคุมแค่เครื่องเสียงที่ผมบอกก็คืออันนี้ก็คือเร่งเสียงเบาเสียงสล็อตนี่ก็คือเรียกสถานีวิทยุนะครับแล้วก็ปรับสถานีวิทยุส่วนอีกอันหนึ่งก็คือควบคุมในเรื่องของการใช้บลูทูธโทรศัพท์มือถืออันนี้ผมว่าเดี๋ยวนี้จำเป็นเพื่อความปลอดภัยในการขับขี่นะครับซึ่งพวงมาลัย multifunction เขาจะมีแค่ตรงนี้ซึ่งจะบางคนบอกเอ๊ะมี cruise control ไหมมีอะไรไหมคือ รถเขาเป็นรถเน้นที่ขับสนุกแล้วก็เป็นรถที่เน้นความโฉบเฉี่ยวเพราะฉะนั้นไอ้ตัว cruise control อะไรพวกนี้เขาอาจจะไม่จำเป็นนะครับเขาก็เลยตัดไปและอีกสิ่งหนึ่งที่มีตอนนี้ผมใส่ให้ดูก็คือกล้องมองหลังนะครับผมเข้าเกียร์ถอยหลังเนี่ย เขาก็จะตัดมาเป็นกล้องให้ดูเราก็จะเห็นมีเส้นอะไรค่อนข้างจะชัดเจนก็จะถือว่าช่วยเราได้พอสมควรนะครับแล้วก็จะมีสัญญาณเสียงเตือนซึ่งเสียงเตือนเนี่ยแล้วเขาจะมีเส้นนะเสียงเตือนเนี่ยผมว่ามัน เขาเรียกอะไร ถ้าเรา ผมจะให้ดูตรงนี้อีกนิดหนึ่ง เขาจะมีเส้นกะระยะให้เราดูนะครับตรงนี้เนี่ยก็จะ ช่วยนะครับแต่ตรงนี้เนี่ยผมบอกว่าต้องอาศัยความชำนาญนิดนึงนะครับเพราะบางครั้งคนยังไม่คุ้นเคยแต่มองกระจกข้างหรือว่ามองกระจก ตรงกลางเนี่ยเพื่อถอยหลังแล้วมาดูตรงนี้อาจจะทำให้ไขว้เขว นะครับ นี่ก็คือคร่าวๆนะภายในห้องโดยสารอีกจุดหนึ่งที่ติงนิดนึงก็คือ ช่องแอร์บางครั้งผู้โดยสารด้านหลังเนี่ย จะไม่ค่อยเย็นเพราะว่าช่องแอร์ตัวเนี้ย มัน ถูกดีไซน์ออกมาให้กับคนนั่งหน้ามากกว่าเพราะฉะนั้น ตรงนี้อาจจะบางคนอาจจะเอ๊ะมัน ไม่ค่อยเย็นไม่ค่อยถูกใจนะครับ แล้วก็พวงมาลัยกระชับดีนะครับจับกระชับมือแล้วก็หุ้มด้วย น่าจะเป็นเขาเรียกอะไรวัสดุที่จะคล้ายๆหนังแท้นะผมคิดว่านะ พวงมาลัยเนี่ยเป็น หุ้ม ก็จับกระชับมือแล้วก็นุ่มมือนะครับนุ่มมือดีถามว่า ขับมาความสนุกคือถ้าเอาเป็น normal หรือว่าโหมดปกตินะผมว่าก็ขับ ไม่ได้สนุกสนานมากมายก็ขับสบายๆมากกว่านะครับส่วนถ้าเป็นตัว sport mode แน่นอนก็เพิ่มความสนุกสนานความเร้าใจเพิ่มขึ้นนะครับ แล้วก็ในเรื่องของ อัตราสิ้นเปลืองที่ผมคุยไปแล้วดูเท่าที่ผมดูรอบเครื่องยนต์เนี่ยถ้าคุณขับอยู่ประมาณสัก110เนี่ยรอบเครื่องยนต์มันก็จะอยู่นะ ถ้าขับที่110เนี่ยรอบเครื่องยนต์จะอยู่ประมาณเกือบ 2,000 รอบถ้าสังเกตนะครับผมขับความเร็ว ที่ผมว่าความเร็วที่ค่อนข้างจะ ให้อัตราสิ้นเปลืองที่ค่อนข้างจะประหยัดเนี่ยขับที่ประมาณสัก110เนี่ย ตัวรอบเครื่องยนต์จะอยู่ประมาณสัก 1,800 ถึง 1,900 แต่พอขยับขึ้นมาที่120นะ120เนี่ยรอบเครื่องยนต์จะอยู่ที่ 2,000 2,200 ประมาณ 2,200 รอบนะครับก็แน่นอนละอัตราสิ้นเปลือง ก็จะตามไปคือถ้าจะขับรถให้ค่อนข้างจะประหยัด หรือว่าสิ้นเปลืองน้อยๆเนี่ยผมว่าให้รอบเครื่องยนต์อย่าเกินสัก 2,000 รอบนะ คุณผู้ชมลองสังเกตดูถ้าคุณผู้ชมใช้รถเนี่ยพยายามรักษารอบเครื่องยนต์อย่าให้เกิน 2,000 รอบแล้วขับรอบให้นิ่งนะครับอันนี้คือเคล็ดลับเลยว่าเวลาเราขับให้มันค่อนข้างจะประหยัดเนี่ยนะครับเพราะว่าบางครั้งคุณขับรอบต่ำก็จริงแต่ว่ามันสวิงเนี่ยมันก็กินน้ำมันเหมือนกันนะครับหลายคนชอบถามเรื่องอัตราสิ้นเปลืองอันนี้ก็แจงให้ฟังคร่าวๆนะครับว่า มันเป็นอย่างไรบ้าง ในเรื่องของความสนุกสนานของการขับขี่อย่างที่บอกถ้าอยากสนุก ก็ต้องมาที่ sport mode นะครับก็สนุกขึ้น แต่ว่ายังไม่ถึงกับ ปี๊ดป๊าดนะโดยส่วนตัวนะผมว่าบุคลิกของรถคันนี้มันน่าจะสนุกกว่านี้นะครับแต่ก็ถือว่าใช้ได้ ถือว่าใช้ได้แหละเติมเต็มสำหรับคนที่ ขับรถปกติและอยากสนุกบ้างก็เติมเต็มตรงนั้นได้แต่ไม่ถึงกับเร้าใจเอาอย่างนี้ดีกว่า ด้วยรถที่มีความสูงนะครับอาจจะรู้สึกว่าเวลาขับเร็วๆเนี่ยมีโยนบ้างมีโค้งบ้างเล็กน้อยแต่ว่าล้อมันยังเกาะอยู่นะแต่ด้วยตัวถังที่มันสูงขึ้นมานิดนึงเพราะมันเป็นรถสไตล์ crossover เนี่ยก็จะทำให้รู้สึกว่ามันมีอาการโค้งขึ้นมาเล็กน้อยนะครับ แล้วก็อีกสิ่งหนึ่งที่ผมว่า นิสสันต้องทำการบ้านนิดนึงก็คือในเรื่องของเสียงลมนะครับผมว่าเสียงลมเข้ามาในห้องโดยสารค่อนข้าง เยอะ เสียงลมเสียงรบกวนเนี่ยค่อนข้างเยอะเลยนะครับในเรื่องของที่เข้ามาในห้องโดยสารซึ่งตรงนี้ก็ต้องถือว่า อาจจะเป็นจุดอ่อนที่ผมมองละค่อนข้างจะชัดเจน ในส่วนอื่นๆโดยรวมๆก็คงจะ ไม่มีอะไรเดี๋ยวเรา
ครับคุณผู้ชมครับสำหรับ Nissan JUKE ที่ผมขับให้คุณผู้ชมได้ชมนั้นก็ต้องบอกว่า มีราคาเริ่มต้นที่ 807,000 บาท จนไปถึงตัวท็อปนะครับ 890,000 กว่าบาทนะครับ ซึ่งก็อยู่ในราคาของกลุ่มรถเรียกว่า compact car พูดง่ายๆ แล้วก็ตัว JUKE เองเนี่ยถูกออกแบบมาเรียกว่าจริงๆแล้วแพลตฟอร์มเขาเนี่ยใช้ ตัวเดียวกับ Sylphy นะครับ ก็ถือว่ามีตัวถังค่อนข้างใหญ่ แต่ว่าเขาถูกออกแบบให้ดูกระชับ ดู มีความคล่องตัวแล้วก็ดูมีความโฉบเฉี่ยวนะครับ จุดเด่นเลยเท่าที่มีโอกาสได้ขับโดยรวมนะครับ ต้องบอกว่านิสสันจู๊คนั้นจุดเด่นก็คือ ผมว่าหน้าตาดีไซน์นะครับ แล้วก็สิ่งที่สำคัญก็คือความมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวของเขา ทั้งรูปร่างหน้าตาภายนอกเอง ทั้งภายในห้องโดยสารที่คุณผู้ชมได้เห็นอยู่นะครับ แล้วก็ของเล่นหรือว่า gadget อะไรเขาเนี่ยมีเยอะแยะเลยนะครับ ถามว่าการขับขี่เป็นอย่างไรบ้างโดยรวมแล้วผมถือว่าจู๊คเนี่ยเป็นรถที่การขับขี่จะ เขาเรียกอะไร จะไม่ค่อย ตรงกับหน้าตาเขานัก ถามว่าไม่ตรงยังไงคือการขับขี่เขาผมว่าค่อนข้างจะ สบายๆมากกว่านะครับ ในเรื่องของอัตราเร่งก็ดีในเรื่องของการควบคุมก็ดีนะครับ แต่ว่าหน้าตาเขาอาจจะดูโฉบเฉี่ยวดูเร้าใจ ซึ่งสิ่งตรงนี้อาจจะไม่ใช่คำตอบสำหรับคนที่ชอบนะครับ คนที่ชอบความเร้าใจคนที่ชอบอะไรแบบนี้แต่ เขาก็มีมาให้อย่างที่ผมบอกว่าในส่วนของ D Mode นะครับ D Mode เนี่ยเขาก็มีให้เลือกทั้งตัว normal Sport แล้วก็ Eco ซึ่งความพอเราเลือกในหมวดของ Sport อะแน่นอนครับถ้าเป็นรถบางรุ่นนั้นก็อาจจะทำอะไรเล็กๆน้อยๆแต่ของเขาเนี่ยก็มาชดเชยในเรื่องของรอบเครื่องยนต์ที่สูงขึ้น ส่วนใน Eco Mode เองเนี่ยค่อนข้างจะชัดเจนครับเขาดูในเรื่องของรอบเครื่องยนต์แล้วก็ดูในเรื่องของอุณหภูมิ ซึ่งก็ถือว่านิสสันใส่อะไรมาค่อนข้างเยอะสำหรับในเรื่องตรงนี้ แต่สิ่งที่ผมมองว่าทางนิสสันจะต้อง ให้ความสนใจมากกว่านี้ก็คือในเรื่องของห้องโดยสารที่ผมว่ามันเก็บเสียงไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ ขับเพียงร้อยเศษเสียงลมเข้ามาเยอะ ซึ่งตรงนี้ก็เป็นส่วนที่นิสสันจะต้องเอาไปปรับปรุงต่อไปนะครับ ในส่วนอื่นๆนั้นผมว่าเป็นรถที่น่าจะตอบโจทย์คนหรือว่าผู้ซื้อที่ชอบอะไรที่มีสไตล์ มีความสนุกสนานเป็นของตัวเอง แล้วก็สิ่งที่สำคัญคือขับง่ายควบคุมง่ายครับ